นะคะ วันนี้เราก็จะเป็นซีรีส์ที่ต่อกับเมื่อ 2 วันที่แล้ว ก้อยตอนแรกคิดว่าจะอยากจะทำแบบว่าเกี่ยวกับPhotoshop วาดรูปแต่ก้อยก็ไม่ได้ทำเอาแบบตามตรงเลยค่ะก้อยไม่เคยมานั่งโฟกัสว่าเพจเนี่ยมันมีกี่คนเพราะว่าตอนนี้ก้อยกำลัง run ธุรกิจอยู่ นะคะซึ่งก้อยรู้เลยว่าอนาคตเนี่ย มันจะเข้ามามากกว่านี้อยู่แล้วโดย process ที่เรากำลังสร้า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 งแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะสอนเนี่ยตอนนี้มันอยู่ข้อหนึ่งก่อนข้อหนึ่งก็คือว่าเราเอาความสามารถความถนัดของตัวเองเนี่ยออกมาสร้างตัวบนออนไลน์คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็นคุณป้าอายุ 72 ซึ่งถักไหมพรมเก่งคุณจะเป็นคุณแม่ที่ทำอาหาร อร่อยมากคุณจะเป็นก้อยคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งน่ะที่เพิ่งจบใหม่ตอนนี้ไม่เด็กแล้วนะคะ <laughs> เพิ่งจบใหม่แล้วก็รักแล้วก็ชอบในการทำมาการอง ขนมเบเกอรี่ก้อยก็สร้างตัวขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็โชว์ตัวเองเนี่ยให้โลกจดจำนะคะว่าเราเนี่ยสามารถเนี่ยเราทำมาการองได้นะ แล้วทำไมถึงทำได้ก็เพราะว่า test มาค่ะ3 เดือนเนี่ยค่ะแล้วจะรู้ได้ไงคะเนี่ยว่าแบบจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะก้อยก็ โชว์ความเชี่ยวชาญขึ้นมานะคะว่าโอเคมาการองนี่นะมันมีวัตถุดิบแค่5อย่างนะไข่ขาวน้ำตาลทรายน้ำตาลไอซิ่งผงอัลมอนด์น้ำเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะนะคะที่เคยเล่าให้ฟังทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ อ่ะแล้วทีนี้เราก็อยู่ในเรื่องของข้อหนึ่งนี่แหละหยิบธุรกิจที่เองถนัดออกมาสอนออกมาสร้างตัวบนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นก้อยที่ทำเค้กเป็นชอบแล้วก็รักในการทำขนมเบเกอรี่ก็โชว์ตัวเองออกมาขึ้นมาบนออนไลน์เพื่อนของก้อยเนี่ยออกแบบรูปสำหรับระบายสีอ่ะระบายสีดินสอนะเป็น art book ตัวเนี้ย ที่ทำขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมคะก็เพราะอยากจะให้ลูกๆเนี่ยอยากจะฝึกระบายสีเนี่ยมันก็ขายได้แล้วมันเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เราถนัดขึ้นมา ก็ออกมาทำเป็น art book แล้วก็ขายราคา590แล้วก็ขายดีมาก นะคะเห็นไหมทุกคนมันทำได้จริงๆก้อยเนี่ย เป็นคนที่ทำมาแล้วนะคะเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วก้อยไม่สามารถมาพูดแบบนี้ได้นะเพราะตัวเองกำลังเริ่มสร้างอยู่เริ่มสร้างเริ่มขึ้นไต่บันไดบันไดบันไดขึ้นมาก่อนก้อยไม่สามารถที่จะมาบอกได้ว่าเฮ้ยทุกคนมาทำมาทำไม่ได้นะคะ แต่วันนี้ก้อยได้ทำมาแล้วทุกอย่างมันเกิดการเซตทุกอย่างแบบเซตระบบแอดมินเซตระบบ ad หลังบ้านเซตระบบอะไรทุกอย่างแล้วก้อยก็เลยมาพูดให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังว่ามันสำเร็จจริงๆนะมันสามารถทำได้จริงๆนะในการที่เราเนี่ยมาทำธุรกิจบนออนไลน์เนี่ยเราสร้างตัวขึ้นมาบนออนไลน์เนี่ย นะคะยังอยู่ที่ข้อหนึ่งเนาะนั่นก็คือว่าเอาธุรกิจเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยออกมาสอนเป็นธุรกิจ ความรู้นะคะถนัดอะไรก็ได้หยิบขึ้นมาสอน การสอนมันจะเป็นแบบนี้ นะคะมันจะเป็นแบบนี้นั่นก็คือ เราเนี่ยต้องออกมาโชว์ตัวเองแล้วว่าทำไมเนี่ยคนถึงต้องมาเรียนกับเรา เพราะว่ามีครูออกมาสอนเยอะแยะมากมาย แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงด้วยใช่ไหมคะหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำเราต้องออกมาให้ ความรู้ผู้คนก่อน เราต้องออกมาบอกก่อนว่ารู้ไหมคะว่าบัตเตอร์ครีมกับวิปครีมเนี่ยมันต่างกันนะคะ ตัวบัตเตอร์ครีมเนี่ยมันก็คือเนยนะคะ แต่ตัววิปปิ้งครีมเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมของเนยเลยนะ มันก็คือเป็นกล่อง ที่สำเร็จเนี่ยค่ะเราเดินไปในห้างบิ๊กซีโลตัสที่มันเขียนคำว่าวิปปิ้งครีมนั่นแหละค่ะ เป็นกล่องเนี่ย นะคะ เราก็เอามาแล้วก็เอามาตีเป็นกล่องสำเร็จนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันต่างกันทุกคนรู้ไหมคะ นี่ไงคะคือความเชี่ยวชาญที่ก้อยเนี่ยออกมาบอกทุกคน ฉันรู้นะว่าตรงเนี้ยมันแตกต่างกันแบบไหนแบบไหนนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เก่งที่สุด นะคะ การสร้างตัวบนออนไลน์เนี่ยมันก็มีอยู่2แบบ2 part นะคะ การทำธุรกิจบนออนไลน์บน Facebook เนี่ย1เอาธุรกิจที่ตัวเองถนัดเนี่ยความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยออกมาให้คุณค่าผู้คนมาสอนผู้คน2นะคะ เอาสินค้าที่ตัวเองมีเนี่ยออกมาขายให้ผู้คน มันจะมีอยู่2แบบเท่านั้น ซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในหัวข้อแรกก็คือว่าเอา สิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยออกมาเป็นธุรกิจ ที่ก้อยเป็นที่เพื่อนของก้อยทำ ที่คุณมนนะคะ นักเรียนของก้อยทำก็คือว่าคุณมนเนี่ยมีความรู้นะคะ ก็คือที่บ้านน่ะทำขนมปังอะค่ะทำกับคุณยายเนี่ยค่ะทำขนมปังมาหลายปีแล้ว นะคะ ทีนี้ก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องของขนมปัง โดยที่คุณมนไม่ได้ไปจบไปเรียนเชฟอะไรเกี่ยวกับขนมปังนะคะ แต่คุณมนมีความเชี่ยวชาญมากเรื่องของขนมปัง หลากหลายแบบเลยนะ และทีนี้เนี่ยคุณมนซึ่งมีความเชี่ยวชาญตรงนี้ ก็ออกมาสอนผู้คน คือตอนแรกอะนะคะคุณมนก็ยังไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองเนี่ยสามารถออกมาสอนผู้คนได้ ใน skill ที่ตัวเองมีเรื่องของการขนมปังที่ทำกับคุณยายเล่นๆแบบเนี้ย นะคะ ทีนี้พอมันมีคนมาถามครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนก้อยอะค่ะ มีคนมาถามว่า เอ๊ะ ขนมปังนี้ทำไงคะ ใช้ยีสต์ตัวไหนคะ ใช้แป้งอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้พอคุณมนเห็นเก็บประสบการณ์แล้วว่าคนถามเยอะจังเลยปะ ก็เลยออกมาสอน มีคนแบบลบเล้าให้ออกมาสอนด้วยแหละนะคะ เป็นนักเรียน private ของก้อยที่มาสร้างตัวบนออนไลน์นี่แหละนะคะ คุณมนก็เล่าให้ฟังประวัติตอนนั้น เล่าให้ก้อยฟัง ทีนี้เนี่ยคุณมนก็เลยเปิดคอร์สสอนแล้วจะเชื่อไหมคะว่า skill ที่คุณมนทำมากับคุณยายเล่นๆเนี่ย ตอนนี้มีนักเรียน 1,100 คน ทุกคนลองคูณเอาง่ายๆ ลองคูณเอาเล่นๆ คอร์สขนมปังคุณมนก็ไม่อยากจะคูณนะคะ <laughs> ไม่อยากจะคูณ ราคา 690 ไม่รู้คุณมนอยู่ไหม แอบเล่าให้ฟัง ราคา690แล้วก็ลองคูณเล่นๆน่ะ 1,100 คนน่ะอ่ะใครลองคูณให้ก้อยดูหน่อยว่ามันเป็นยอดเท่าไหร่นะคะ 1,100 แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้กี่พันแล้วนะคะแล้วก็คูณ690เนี่ยมันเกิดจาก skill ที่เราทำขนมปังเล่นๆกับคุณยายเนี่ย มันเกิดจาก skill นี้ที่เราเอาขึ้นมาสอนเนี่ย เห็นไหมคะคนที่มาเรียนกับคุณมน 1,100 คนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่าคุณมนเนี่ย จบอะไรมา เขาสนใจว่าฉันอยากทำขนมปังเป็นเหมือนคุณมนน่ะที่มันเป็นเยิ้มๆแบบนิ่มๆอะค่ะที่แบบฉีกออกมาแล้วมันนิ่มๆอะทำยังไงคะเนี่ยเขาก็มานะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราควรทำนั่นก็คือโชว์ความสามารถโชว์ skill ของเราขึ้นมาบนหน้าร้านบนแฟนเพจของเรา นะคะออกมาให้คุณค่าผู้คนออกมาบอกว่าเราเนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรด้านไหนไม่ต้องอายนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ โอเคคนที่เข้ามาเนี่ยถ้าเขาไม่ชอบเราเขาเห็นว่าเฮ้ยพูดก็ติดติดขัดขัดพูดก็พูดไม่ชัดอย่างก้อยเนี่ยก็พูดไม่ชัดนะคะคือสมองก้อยเนี่ยจะพูดทั้งหมดกี่ภาษาภาษาไทยภาษาอีสานภาษาอิตาเลียนภาษาอังกฤษ <laughs> 4ภาษานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ก้อยจะพูดเนี่ยมันต้องคิดคำนวณก่อน นะคะก้อยก็ออกมาแบบพูดไม่ได้ชัดมากไม่ได้ลื่นไม่ได้อะไร skill เนี้ยมันฝึกกันได้ทั้งนั้น นะคะมันฝึกกันได้ทั้งนั้นเราไม่ต้องอายนะไม่ต้องกลัวว่าถ้าฉันจะออกกล้องมาเนี่ยถ้าฉันจะออกมาเนี่ยกลัวคนว่ากลัวคนขำกลัวคนหัวเราะกลัวคน ไม่ต้องกลัวคนพวกนั้น เขาไม่ใช่ลูกค้าเราเขาไม่ได้จะจ่ายตังค์ให้เรานะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะเวลาที่เราจะออกมาสร้างตัวออกมาให้คุณค่าอะไรทุกคนเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละก้อยก็ออกมาอันนี้เอาตัวอย่างให้ดูคร่าวๆสิ่งที่ก้อยทำมาเมื่อ2ปีที่แล้ว แล้วก็ทุกวันนี้ก้อยทำ แบบเดียวกัน นะคะนั่นก็คือออกมาสอนฟรีเนี่ยออกมาให้คุณค่าเนี่ยออกมา เนี่ยค่ะสอนฟรีหน้าสูตรอิตาเลียนสอนแรกๆก้อยก็สอนทำอาหารนะคะสอนทำสปาเกตตี้สูตรอิตาเลียนสอนทำอะไรแบบเนี้ย นะคะแล้วทีนี้ก้อยก็เริ่มมาทำเบเกอรี่อย่างเต็มตัวทำขนมอะไรแบบเนี้ยตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้ก้อยก็ทำ step เดียวกันทั้งหมดมันเป็น loop เดียวกันทั้งหมดนั่นก็คือเอาตัวเองเนี่ยออกมาโชว์ความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ให้ประโยชน์ให้คุณค่ากับผู้คน เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนไม่ต้องคิดนะคะว่าเอ๊ะฉันจะกลัวมันไม่ปังกลัวคนด่ากลัวคนว่าอายคน ไม่ต้องเลยนะคะเราเริ่มต้นเนี่ยทุกคนเนี่ยเริ่มต้นได้เสมอไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ ให้คุณค่าให้ประโยชน์กับผู้คนพูดในเรื่องที่เขาเป็นประโยชน์เท่านั้นต้องเป็นประโยชน์เขาไม่ใช่เป็นประโยชน์เราต้องจำไว้ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราเอาออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแจกสูตรฟรีหรือว่าเคล็ดลับในการวอร์มเตาอบหรือว่าการเลือกแป้งการตีไข่ขาวไข่ไก่มีเบอร์ไหนบ้างทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ของผู้ชมทั้งนั้น นี่คือการสร้างตัวบนออนไลน์ ในรูปแบบของธุรกิจการสอนบนออนไลน์ มันจะเป็นแบบนี้มันมีแค่นี้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทำเบเกอรี่ทำโยคะทำลดน้ำหนักทำสอนอะไรทุกอย่างมันมีอยู่แค่นี้ออกมาค่ะ ออกมาโชว์ความเชี่ยวชาญของตัวเองนะคะ ให้คุณค่าผู้คนเยอะๆๆๆๆนะคะ เสร็จแล้วถึงจะมาสร้างเป็นคอร์สออนไลน์ นะคะ ใครที่อยากจะเรียนรู้ตรงนี้นะคะ เมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ย ก้อยได้พูดตรงนี้ เทคนิคการสร้างรายได้เนี่ย20 เท่าเลยนะ ให้ย้อนกลับไปดูนะไลฟ์2ชั่วโมงเลยนะคะ เมื่อ 2 วันที่แล้วเนาะอย่างคุณมนเนี่ยเป็นแม่บ้านนะคะมีลูก2คนอยู่ที่เชียงรายนะคะ แล้วบ้านคุณมนก็ไม่ได้อยู่แบบว่า ในตัวเมืองหรือว่าอะไรนะอยู่เชียงรายอะทุกคนคิดดู แล้วทีนี้คุณมนก็ออกมาทำเปิดเพจนะคะ Facebook แล้วก็เฟซส่วนตัวของตัวเองเนี่ยค่ะ แล้วก็มาโชว์ความเชี่ยวชาญนะคะ โชว์ว่าตัวเองเนี่ยทำขนมปังนะเนี่ยเห็นไหมแบบนี้ แล้วคนก็มาขอเรียนเรียนเรื่อยๆจนตอนนี้มี 1,100 คน 1,000 กว่าคนแล้วนะคะ แล้วคุณมนก็จะออกคอร์สใหม่มาอีกเรื่อยๆ มันก็จะทำการตลาดเป็นการซื้อซ้ำบอกต่อ โดยก้อยเนี่ยค่ะ บอกคุณมนคิดไอเดียให้คุณมน <laughs> ก็คุณมนเนี่ยค่ะก็เข้ามาเรียนนะเรียน private ว่าจะต่อยอดยังไง นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่อันนี้คือพี่คแมนะคะ ทุกคนเห็นแวบๆไหม นี่คือพี่คแมนะคะ เป็นยูทูบเบอร์ซึ่ง ดังมากนะคะ คนติดตามเป็นแสนหลายแสนเลยนะ นี่คนนี้นะคะ พี่คแมก็เอารูปของตัวเองเนี่ย นะคะ มาเป็นโปรไฟล์เลย โปรไฟล์ของเพจ คนจะได้จำพี่คแมได้ แล้วก็กดถูกใจเพจเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คแมก็กำลังสร้างตัวเหมือนก้อย นะคะ คือตอนแรกพี่คแมไม่ได้สร้างตัวขึ้นมาที่จะมาสอนเค้กเบเกอรี่อะไรนะ พี่คแมก็แบบพาทุกคนเนี่ยไปดูมะเขือเทศที่อังกฤษ ทุกคนมาดูมาดูมาดูมะเขือเทศ ทุกคนมาดูมาดูซุกินี่มันอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นตัวตนที่พี่คแมสร้างมาที่อยู่เป็นยูทูบเบอร์แต่ทีนี้พี่คแมอยากจะเปลี่ยนแนวละ เห็นหนทางแล้วว่าสายเนี้ยมันจะรวย มันจะเป็นไปได้ พี่คแมก็เนี่ยออกมาสร้างตัวทุกคนรู้ไหมคะว่าการทำฟองดองเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยก้อยก็แชร์มาการทำฟองดอง แล้วก็คนก็กดแชร์เยอะมากนี่ค่ะจำนวนคนเข้าถึงเนี่ยโอ้โหหมื่นกว่าคนนะคะ อันนี้สำหรับในเพจก้อยนะคะหมื่นกว่าคน แล้วก็เข้าถึงใน เพจพี่คแมน่าจะเป็นแสนนะคะ เพราะว่าเขามีคนติดตามเยอะนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นลูปเดียวกันไม่ว่าพี่คแมจะดังมากแล้วนะคะ ไม่ว่าพี่คแมจะดังมีคนติดตาม หลายแสนไม่รู้500,000หรือยังนะคะ พี่คแมนะ แล้วทีนี้เนี่ยไม่ว่าพี่คแมจะดังมาก แล้วก้อยก็อยู่ตรงนี้พี่คแมอยู่แบบนี้นะคะ พี่คแมเนี่ยโอ้โหดังมากมีคนรักพี่คแมเยอะแต่ก้อยเนี่ยก็คือเพิ่งเริ่มนะคะ แต่ คีย์สำคัญเลยพี่คแมกับก้อยเนี่ยก็ทำในสิ่งเดียวกันนั่นก็คือออกมาให้คุณค่าผู้คน ออกมาโชว์ skill ความสามารถว่าพี่คแมเนี่ยเคยทดลองทำฟองดองนะทำฟองดองเองอะนะคะนี่ทุกคนอยากรู้ไหมว่าทำฟองดองใช้อะไรบ้างมาพี่คแมจะสอนนี่ไงคะคือการสร้างตัวคือการโชว์ความสามารถโชว์ skill โชว์เทคนิคที่ตัวเองมีมันแค่นั้นจริงๆพี่คแมไม่จำเป็นที่ต้องมาสอนคนที่ทำฟองดองเป็นอยู่แล้วหรือว่าคนปั้นฟองดองเก่งอยู่แล้วพี่คแมสอนคนที่ อยากจะทำฟองดองเป็น key มันอยู่แค่นี้โจทย์ปัญหามันอยู่แค่นี้เองเพราะฉะนั้นพี่คแมก็ไม่ได้อายหรือว่าไม่ได้กลัวว่าใครที่จะมาว่าว่าทำไมสอนง่ายจังเลยอะรู้แล้วทำไมออกมาสอนไม่ได้คิดแบบนั้น นะคะ key สำคัญในการสร้างตัวบนโลกออนไลน์บน Facebook เนี่ยมันก็คืออันเดียวก็คือออกมาสร้างตัวไม่ว่าพี่คแมจะดังแล้วหรือว่าก้อยยังไม่ดังทุกคนก็ทำเหมือนกัน จนถึงทุกวันนี้เหมือนก้อยออกมาเนี่ยค่ะเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าการทำชูครีมแบบนี้นะก้อยได้ไปเนี่ยผู้ช่วยนะคะได้ไปเรียนมาชูครีมทุกคนมาดูอะไรแบบนี้เห็นไหมคะมันคือการโชว์ skill ของตัวเองอะนะคะว่าเราเนี่ย ทำได้นะแล้วเราทำสำเร็จนะอยากเรียนไหมคะมาเรียนแค่นั้นเอง